คนละครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดลงทะเบียนวันไหน กี่โมง เดี๋ยวไปดูคำตอบในคลิปได้เลยค่ะ ทำเอาหลายๆคนนะคะ รอถึงความชัดเจนเกี่ยวกับมาตรการคนละครึ่งที่รัฐบาลในยุคของคุณอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่จะนำมาปัดฝุ่นเพื่อกระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศโค้งสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนหลายคนเกิดข้อสงสัยว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเมื่อไหร่ ใครสงสัยเดี๋ยวไปติดตามดูกันดีกว่าค่ะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่อเพิ่มเงินให้รวมเป็น หนึ่งพัน บาท เติมเงินในลักษณะ top up ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เช่นผู้ถือบัตรได้สิทธิ์ใช้จ่ายทุกเดือน สามร้อย บาท รัฐบาลอาจจะเติมเงินเพิ่มเข้าไป เจ็ดร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพัน บาท เพื่อใช้จ่ายผ่านแอปถุงเงินกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ มอบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแก่ผู้ที่อยู่ในระบบภาษี รัฐบาลอยู่ระหว่างการพิจารณามอบสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแก่ผู้ที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในระบบภาษี เช่นอาจจะได้รับสิทธิ์ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคน แทน หนึ่งพัน บาทต่อคนอีกด้วย จากนี้ก็ต้องไปดูขั้นตอนทางเทคนิค แต่นโยบายนี้ปฏิบัติแน่ เพราะหารือกันมาถึงแนวทางการปฏิบัติแล้วชงเพิ่มวงเงิน สองร้อย บาทต่อวัน ก่อนหน้านี้ภาคเอกชนได้เสนอให้เพิ่มวงเงินในโครงการคนละครึ่งจากเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เป็น สองร้อย บาทต่อวัน คนที่ใช้แพลตฟอร์มและมีสิทธิ์อยู่แล้วจะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เมื่อถึงเวลาสามารถใช้ได้ทันที ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้ต้องลงทะเบียน และสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ก็ต้องมีระบบออฟไลน์รองรับ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ลงคนละครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันดีกว่าหนึ่ง จะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน สิบสาม หลัก สอง มีสัญชาติไทย สาม มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน สำหรับวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเก่าจะต้องกดยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตัง และคนใหม่จะต้องลงทะเบียนบนเว็บไซต์คนละครึ่งเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ในส่วนของวิธีการใช้จ่ายคนละครึ่ง สามารถสแกนใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งบนแอปถุงเงิน ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังคงต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลอีกครั้งหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็จะมารายงานให้ทุกคนทราบต่อไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ